สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะโอกาสดีนานๆครั้งถึงจะมีสักทีหนึ่งนะคะเพราะว่าในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนค่ะถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะคะจะมีอีเวนต์พิเศษทางโหราศาสตร์ค่ะนั่นก็คือการรวมตัวของดาวทั้งสี่ดวงนะคะได้แก่ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวพฤหัสบดีแล้วก็ราหูค่ะซึ่งอีเวนต์พิเศษในครั้งนี้นะคะจะส่งผลทำให้สี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ดวงชะตาดีขึ้นทันทีเลยค่ะราศีแรกที่ดวงเฮงปังหลังจากที่ดาวประชุมสี่ดวงนะคะนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะคะบอกก่อนเลยนะคะว่าชีวิตของชาวราศีเมษจะวุ่นวายมากนะคะดวงชะตาของคุณค่ะจะหาความสงบสุขแทบไม่ได้เลยแต่บอกเลยนะคะว่าเป็นช่วงที่ดวงของคุณอยู่ในจุดพีคอยู่ในจุดที่ดีมากๆเลยนะคะชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานงานของคุณจะก้าวหน้าอย่างมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่คนที่ต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางหรือว่าใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายทำธุรกิจส่วนตัวนะคะบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแห่งความสำเร็จโดยแท้เลยนะคะอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยค่ะนั่นก็คือชาวราศีมีนนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะแต่หมอไก่ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าชาวราศีมีนค่ะเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีค่ะมีการโยกย้ายราศีนะคะในวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะแต่ในช่วงที่ดวงดาวมีการประชุมรวมตัวกันสี่ดวงนะคะจะทำให้ดวงการเงินของชาวราศีมีนดีเป็นพิเศษค่ะในช่วงนี้นะคะไม่ว่าคุณจะคิดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองไม่ว่าคุณจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลงทุนนะคะหรือว่าจะไปติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินค่ะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมใจปรารถนาแบบง่ายๆเลยนะคะราศีต่อมาคือชาวราศีเมถุนค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะหลังจากที่ดาวมีการประชุมรวมตัวกันสี่ดวงค่ะก็ส่งผลทำให้ดวงการเงินของชาวราศีเมถุนโดดเด่นขึ้นมากเลยนะคะหลังจากนี้ไปค่ะชาวราศีเมถุนนะคะจะมีโอกาสได้เงินมากกว่าหนึ่งช่องทางค่ะทั้งเงินก้อนใหญ่และเงินก้อนเล็กจะถาโถมเข้ามาหาชาวราศีเมถุนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแล้วถ้าชาวราศีเมถุนค่ะคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะก็มีโอกาสได้สมใจปรารถนาอยู่นะคะช่วงนี้ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีเมถุนหมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆนะคะเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มแต้มบุญค่ะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภโชคดีทางด้านการเงินเพิ่มขึ้นนะคะ และอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีหลังจากที่ดาวมีการประชุมรวมตัวกันสี่ดวงนะคะ ก็คือชาวราศีสิงห์ค่ะ เรียกว่าดวงดีราศีจับกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ดวงดาวมีการประชุมรวมตัวกันสี่ดวงนะคะ ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ดีขึ้นทันทีเลยค่ะแต่หมอไก่ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ดวงดีจริงค่ะ แต่คุณก็ยังต้องเหนื่อยนะคะ เหตุเพราะว่าดาวเสาร์ที่เล็งดวงชะตาของคุณค่ะ ยังมีอิทธิพลอยู่นะคะ ส่งผลทำให้ชาวราศีสิงห์ต้องเจอกับงานหนักงานเยอะภาระมากมายค่ะ และส่วนใหญ่คุณต้องลงมือทำด้วยตัวของคุณเองนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีลูกน้องมีบริวาร แต่สุดท้ายคุณก็ต้องกระโดดลงไปทำงานเองอยู่ดีค่ะแต่ด้วยอิทธิพลของดาวทั้งสี่ดวงนี้ค่ะ เลยทำให้ชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่างานจะหนัก งานจะเหนื่อย แต่บอกเลยนะคะว่าผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าและดีต่อใจอย่างแน่นอนค่ะ หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะไปทำบุญสร้างกุศล เพื่อทำให้ดวงชะตาดีแบบระยะยาวนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ